ครับ ผมเซลนาย วันนี้จะมาพาชมเจ้า Z900 ปี 2019 กันครับ เดี๋ยวเรามาชมของแต่งรอบคันกันครับ ชิวหน้าคาร์บอนครับ แฟริงข้างคาร์บอนครับ แก้มข้างคาร์บอนครับ ไฟเลี้ยวเป็นของโคโซ่ครับผม ยางหน้าเหลือๆเลยครับ ดอกเต็มๆ หม้อน้ำแต่งครับคันนี้ กันเครื่องของ GB Racing ครับ เกียร์โยงครับ ท่อแอโร่ครับ คันนี้ได้คอฟูลทั้งเส้นเลย กันรอยถังคาร์บอนครับ ฝาถังน้ำมันแต่งครับผม ครอบกุญแจคาร์บอนครับ เบาะคันนี้สวยๆเลยครับ ไม่มีขาด ยางหลังเหลือๆเลยครับ เต็มๆแน่นอน Undertail คาร์บอนครับ เดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้กันครับ โซ่สเตอร์เหลือๆเลยครับ คันนี้ได้เป็น quick shifter ครับผม หล่อๆเลย คลัตช์เป็นของ Brembo ครับ ตุ้มปลายแฮนด์ของ Rizoma ครับผม เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันครับ สีคันนี้สวยๆเลยครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 26,000 ครับผม ถังคันนี้ไม่มีบุบครับ สวยๆเลย เครื่องใสๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมเสียงท่อกันครับ เครื่องเงียบๆเลยครับ รอบขึ้นปกติครับ รอบเดินนิ่ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ